มาต่อกันนะครับ ตอนนี้ตลาด ซื้อขายนักเตะใกล้จะปิดแล้วของอังกฤษ นี่เราก็จะไปกันต่อ หลังจากที่อุ่นเครื่อง ครบทั้งหมดสามนัดแล้ว นัดแรกท่าทางจะเป็นงานง่ายสำหรับแมนยูครับ ไปเยือนนอริช ผมก็จะใช้แผนเดิมแต่ว่า ผมจะเพิ่มเทคนิคเข้ามาหน่อยนึงก็คือ การ เล่นของแมนยูผมก็จะปรับที่เป็น control ให้มันเล่นอยู่ในแดนกลางอย่างเดียว ทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมหมดนะครับ แล้วก็เกมรับ เกมรับก็ จะสั่งแมนยูเข้าหนักๆเลยคือแบบใครเข้ามาเนี่ยเตะขาหักหมดอะ แล้วก็การบุก อันนี้คือการคอร์สบอลเข้ามาในแดนกลางให้ศูนย์หน้าคือ เก็บบอลให้ได้ ผมก็จะใช้ ตัวนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้ ให้มันคอร์สเข้ามา แล้วก็ให้มันยิงทุกจังหวะ นะครับ นี่เทคนิคของแมนยูผมก็จะประมาณนี้แต่ว่า แผนผมก็จะใช้เหมือนเดิม ก็มีหน้าเป้ามาซิยาว แล้วก็ริมเส้นทางฝั่งซ้ายผมจะใช้แรปฟอร์ด ส่วนกองหน้าตัวต่ำหรือว่าตัวลูกนี่ผมจะใช้เฟอร์นันเดสที่ซื้อมา มันน่าจะมีมาอยู่แล้วใน patch สองศูนย์สองศูนย์เนี่ย แล้วก็ป็อกบาแม็กโทมิแนนเป็นเล่นแดนอยู่ในแดนกลางส่วนทางด้านปีกขวาผมจะใช้ ดานิเอลเจมนะครับ เซนเตอร์สองตัวจะใช้แม็กไกวกับบายี่ แล้วก็ริมเส้นฝั่งขวา แบ็คขวาเนี่ยผมจะใช้ แบ็คขวาผมก็จะใช้ เวนบิดซาก้าแบ็คซ้ายจะใช้ ลูกชอ แต่ว่าผมจะตั้งให้มันเป็นวิน วินแบ็ค นะครับ ลูกชอก็จะตั้งเป็นวินแบ็ค ส่วน ประตูผมก็จะตั้งเป็น อ่า sweeper keeper ตั้งมัน แล้วก็จะไปในแผนนี้เลยต้อง น่าจะใช้มาซียาวแต่จริงๆในความในใจของผมแล้วผมผมชอบไอ้กินวูดมากกว่าเพราะว่าผมเชื่อได้เลยนะครับเด็กผีทุกคนก็เห็นฟอร์มของกินวูดในความเป็นของจริงแล้วผมว่า กินวูดนี่ถือว่าตอบโจทย์ที่สุดของเด็กผีเลย อันนี้เตะไปสิบเอ็ดนาทีแมนยูนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ผมผมสังเกตดูได้เลยตั้งแต่อุ่นเครื่องมานี่กองหน้าผมจะไม่ค่อยได้ยิงครับเอา วี เอ อาร์ เล่นงานนะครับมาซียาวยิงเข้าแต่ไม่ได้ประตู อีริกบายี่ ยิงนาทีที่สิบสาม ยังนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ นี่ถือว่าเป็นเกมสำคัญนะครับ เป็นเกมพรีเมียร์ชิพ ต่อไปครึ่งหลังครับ ผมก็จะเปลี่ยนตัวอยู่ ผมคิดว่า ดูจากฟอร์มนักเตะแล้ว ใครเล่นไม่ดี ใครเล่นดี ถ้าเล่นดีนี่คือประมาณสักประมาณหกขึ้นครับ ถ้าเล่นไม่ดีนี่ก็จะต่ำกว่าหก ก็คือประมาณห้าตอนนี้ บูโน่เฟอร์นันเดสนี่ก็เล่นดีระดับแปด ดานิเอลเจม ดานิเอลเจมก็แปด ป็อกบาก็แปด อีริกบายี่ก็แปด ทำประตูได้ด้วย ตอนนี้ดานิเอลเจมน่าจะมีปัญหา ผมกลัวเสมอมากเลยเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวก่อน เมสซี่ลินการ์ดก็น่าจะเล่นได้ เดี๋ยวผมจะเอาเด็กลงครับตอนนี้ เอาเด็กลงทีไรเนี่ยมีปัญหาตลอดนะ ลินเดเลิฟ เอามาเล่นเซนเตอร์ เอาละครับ แมนยู นาทีที่เจ็ดสิบสาม จะรักษาหนึ่งประตูต่อศูนย์ได้หรือไม่ จะทำสถิติ แบบไม่แพ้เหมือนกับลิเวอร์พูล ยุคโควิดนี่ครับ ทำสถิติไม่แพ้นะ ดูได้เลย แต่ก็ค่อยปั้นไป เก็บเงินไปเรื่อยๆครับ ให้มันมีประมาณพันสองพันล้าน เวลาซื้อขายนักเตะเราจะได้สะดวก อยากซื้อใครก็ได้ตัวดังๆที่เราชอบเอาเข้ามาที่แมนยู แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ใน หลัก การสร้างทีมอยู่ เงินไม่มีประธานสโมสรไม่อนุมัติเงิน ประธานสโมสรขี้เหนียว เราเข้ามาเป็นผู้จัดการทีม ข่าวสารก็จะเข้ามาครับ ในช่องจดหมายนี่ครับ ข่าวสาร ต่างๆว่าอะไรเป็นอะไรยังไงบ้าง เราก็เลื่อนดูก็ได้ หรือถ้าเราไม่เลื่อนเราเป็นคนที่ชอบความว่องไวก็กด continue ไปเลยครับ นี่ครับ นัดที่สองเจอเชลซี เพื่อเป็นการ save ความมั่นใจครับ เพิ่มความมั่นใจเราก็ save นิดนึงครับ เผื่อมาเอา แต่ส่วนมากผมไม่ค่อยเอาใหม่ครับ ผมจะเตะไปเลย แพ้ก็แพ้ เล่นแบบของจริงไปเลยครับ คือแพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะ อยู่ที่เทคนิคของเราว่าเทคนิคของเราจะผ่านหรือเปล่า เทคนิคของเราจะสู้ได้หรือเปล่า ตอนนี้แมนยูกำลังเจอกับเชลซีเตะมาสิบสองนาทีแล้ว ยังไม่มีสักประตู แต่ว่าการยิงประตูของแมนยูสังเกตดูได้เลยครับ ตรงคำว่าชูตเชลซียิงแล้วโทนี่อับบาฮัม จริงๆไอ้ตัวโทนี่อับบาฮัมของเชลซีนี่ผมสนใจมากเลย ฤดูกาลหน้านี่เดี๋ยวผมจะสอยมาเล่นที่แมนยู คิดว่ามันขายแพงอะ ส่วนมากจะขายแพง นักเตะที่ผมไม่ค่อยชอบเลยที่แมนยูนะ ถ้าเอาจริงๆก็คือ ผมไม่ค่อยชอบป็อกบากับ ป็อกบากับไอ้ มาซียาวสักเท่าไหร่ แต่อยู่ใน เอฟ เอ็ม Manager สองศูนย์สองศูนย์ นี่มัน มันเล่นดีครับ บางทีก็ต้องพึ่งมันอะ เราค่อยๆปั้นไปในฤดูกาลแรก ฤดูกาลแรกที่เราเข้ามาเล่นเนี่ยนะ ผมแนะนำให้เลยว่า เราเล่นในระดับพื้นฐานของมันไปก่อน เราอย่าเพิ่งไปขายมันเยอะ ขายแต่ตัวที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมที่แบบว่าไม่ไม่สามารถที่มีพละกำลังในการ ช่วยทีมได้ ผมว่าเรา เราก็เอาตัวที่สำคัญสำคัญรู้สึกว่ากองหลังรั่วแล้วกัน โดนไปสองลูกแล้ว ผมน่าจะเอาแม็กโทมิเนนออก เอาโพตูเมนซ่าลง เซนเตอร์นี่ผมคิดว่านะ เดี๋ยวดูก่อน อ่า ลูกชอเล่นระดับหก แบ็กซ้ายไม่ได้เอามา ยังไงผมต้องหวังพึ่งเทพอะครับ นี่เทพลินการ์ดครับ คนไม่ชอบ ผมก็ไม่ชอบเหมือนกันครับ เทพลินการ์ด เปลี่ยนตัวแล้วครับ เสมอกันอยู่สองประตูต่อสอง เล่นที่บ้านตัวเองด้วย เสมอด้วย นี่ก็ถือว่าแย่อยู่ ถ้าไม่ได้เล่นที่บ้านตัวเองก็ ก็ว่าไปอย่างอันนี้เล่นที่บ้านตัวเอง <laughs> เอาละครับ จะ นำสามสองผมว่า น่าจะประมาณนี้แหละ เสมอกับเชลซีนัดแรก ชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง ต่อไปไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด อีกห้าวันนักเตะได้พักอยู่ประมาณ สี่ห้า วันน่ะ อยู่หน้าต่างที่มันขึ้นมาเนี่ยครับเนี่ยนักเตะได้พัก สี่ห้า วัน เราก็เตะต่อได้ ฤดูกาล สองพันสิบเก้า จริงๆเราเรารักษา รูปแบบไว้ครับ แบบว่า อย่าแพ้บ่อย ค่อยๆค่อยๆเล่นไป อย่าใจร้อน ที่ว่ามีโอกาสนะ เดี๋ยวเอา เอาอังเดลเปลล่าขึ้นไปเป็นสำรอง ดาล็อกนี่ก็เล่นเก่งครับ เดี๋ยวมีคนมาซื้อ อุ้ยผมลืมเอาเทพลง กินวูดกินวูดแทน วิลเลียมดีกว่า นี่ ผมว่าน่าจะใช้กินวูดละ เป็นหน้าเป้า ผมชอบมากเลยคือกินวูดครับ เพราะว่าเจอกับเชฟฟิลด์ด้วย บางที เรามองเชฟฟิลด์เป็นเป็นทีมเด็ก แต่พอ เรามาเตะจริงๆ หรือว่า สู้จริงๆนี่ เป็นตัวพวกตัวแสบเลยนะไอ้ทีมเล็กๆเนี่ย ชนะยาก เล่นมานี่ ชนะยากมากไม่รู้เป็นไร ผมซื้อตัวนักเตะดีๆมาก็ตั้งหลายตัวแต่ว่าบางทีสู้ไม่ได้ บางทีแพ้ไปซะงั้น มันเหมือนทีมที่มาคอยตัดแต้มทีมใหญ่ๆดูครับ ดูแมนยูรู้สึกว่าจะ ยิงไปทั้งหมด ยิงเจ็ดครั้ง เข้ากรอบสามครั้ง เตะมุมไปเจ็ดครั้ง แมนยูเจอกับเชฟฟิลด์ แต่ว่ายังไม่เป็นประตู แต่โอกาสถ้าเรา มีหน้าคมๆนี่รับรองว่าโอเคเลย ผมว่า ผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับกองหน้า ผมว่าน่าจะเป็นพวกปีก ช่วยไม่ได้ แล้วฟอร์ดเล่นข้างขวาได้หรือเปล่า เล่นได้แต่ไม่ถนัด เออ ต้องเอาโปรตูเมนซ่า ใช้ แมสซี่ลินการ์ด อ่าลงไปแมสซี่ลินการ์ด ถือว่ากากครับ แต่ว่าผมจะรักษามันไว้ ผมจะเอาไว้ เอามันไว้ขายก่อน ฤดูกาลหน้า ได้ปิวออกจากแมนยูแน่นอน ฤดูกาลนี้ก็ เล่นมันไปก่อน นะครับ แมนยูรู้สึกว่าจะเสมอสองนัดหรือเปล่าเนี่ย ดูทรงแล้วไม่น่ารอด จะได้สักลูกหรือไม่ ไม่ได้บุก ยิงไปสิบสี่ครั้งแต่ไม่เป็นประตูสักลูก กองหน้าห่วยแตก ไม่เหมือนกับของจริงเลยครับ <laughs> ของจริงเป็นยังไง ขนาดเล่นเกมก็ยังเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่แตกต่างกันเลย ไม่รู้เป็นไร เสมอแล้วนะครับ เสมอสองชนะหนึ่ง อันนี้คือบอลพรีเมียร์ชิพนะครับ ต่อไปเล่นในบ้านเจอกับไบรตัน นัดต่อไป โอ้ถ้าเล่นในบ้านตัวเองแล้วเก็บสามแต้มไม่ได้นี่ ถือว่า แย่มากเลยนะครับ โอกาสที่จะไปเก็บนอกบ้านนี่ผมว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น่ะ แทบจะไม่มีเปอร์เซ็นต์เลย ในการที่ไปเก็บในนอกบ้าน นะครับ ผมก็จะเตะเลยนะ ตอนตอนนี้แหละ นี่ ผมไม่เปลี่ยน ผมใช้แผนเดิม รูปแบบเดิมเพื่อให้นักเตะมันเคยชิน ดูครับ เจอ ยิงเข้ากรอบไปหนึ่งครั้ง ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด นาที เคป็อกบาเปิดเบิกลูกให้แล้ว นาทีที่ ยี่สิบหก ยิงไปสองครั้งเข้า แล้วเป็นประตูหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคนะ อ้าว โดนเขาอีกแล้ว ว่ากองหลังมีปัญหาเนี่ย แมนยูใช่ด้วย แฮร์รี่แม็กควายเล่นในระดับห้านี่ สีแดงเลยเนี่ย เราต้องเปลี่ยนนะ เตรียมตัวเปลี่ยนได้เลย เราต้องคอยดูครับ บางทีนักเตะมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้ เราต้องเปลี่ยนออก เพราะว่า กองหลังไอ้นี่ก็เล่นได้นะครับ โบตูเมนซ่า เอามาแทนแม็กควายได้ หรือว่าไอ้นี่มันตัวดำแล้วก็ใหญ่ด้วย ค่อนข้างที่จะร่างใหญ่ บึกบึนกระแทกบอลได้ ในตามหลักความความเป็นจริงแล้วก็ในเกมด้วย เหมือนเหมือนกันครับ ไม่แตกแตกไม่ได้แตกต่างกันมาก เล่นได้เลยอะ ดูนะครับว่าเกมรับแมนยูจะเหนียวขึ้นหรือไม่ หรือว่าจะยิ่งหนักกว่าเดิม แต่ว่ากองหน้านี่ ไม่ยิงเลย เมลฟอร์ดยิงตัวเดียวผมว่ากรีนวูดนี่ท่าทาง ท่าทางไม่ท่าทางไม่ ไม่แล้วท่าทางมีปัญหาแล้ว <laughs> ต้องเอาออกมันน่าจะเด็กอยู่ สิบเจ็ด สิบแปดเอง ติดทีม ชุดใหญ่แล้วบางทีก็ ค่อนข้างที่เด็กมันอยากจะประมาทหน่อยประมาทด้วย ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่ครับเจอกับไบรตันจะเก็บสามแต้มได้หรือเปล่าหรือว่าจะโดน คิดว่าน่าจะรอวันโดนนะเนี่ยแมนยูเนี่ย ยิงไปหกครั้งเข้ากรอบสามครั้งเตะมุมครั้งเดียว แล้วก็เปอร์เซ็นต์การบุก ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งคู่ต่อสู้นี่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เรตติ้งให้ หกจุดหก นั่นเห็นไหมผมว่าแล้วมันต้องรอวันโดน เป็นอย่างนี้ตลอดเลยแมนยู ยิงไม่ได้ด้วยครับโอ้โหหมดเวลาเสมอสองนัดเลย โอ้ ดูกันได้ง่ายๆเลยครับดูอยู่อันดับแปดสเปอร์ยังไม่เคยแพ้ใครเอเวอร์ตันอันดับสองอาร์เซนอลเลสเตอร์ แอสตันวิลล่าแมนซิตี้และลิเวอร์พูลไปไหนเนี่ย ลิเวอร์พูลอยู่อันดับสิบสองลิเวอร์พูลแมนยูพอๆกันเลยครับตอนนี้แต่แมนยูยังไม่แพ้ใครแต่ว่า เสมอสามชนะหนึ่ง ถือว่า ไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเคอ่ะ เดี๋ยวต้องปรับใหม่ ผมว่าเทคนิคแผนคงคงใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะออกคลิปมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ